ทางด้านเจ้าหน้าที่ประเทศสหภาพยุโรปประจำประเทศไทย เข้าพบรองแม่ทัพภาคที่ สี่ รับทราบสถานการณ์และแนวทางการแก้ปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พลตรีไพศาลหนูสังรองแม่ทัพภาคที่ สี่ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า พร้อมคณะให้การต้อนรับคณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเมืองประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปประจำประเทศไทยจำนวน สาม คนจาก สิบเอ็ด ประเทศ นำโดยนางลอบราเซ หัวหน้าฝ่ายการเมืองและข้อมูลข่าวสาร ประจำคณะผู้แทนสหภาพยุโรปประจำประเทศไทย ในโอกาสนำคณะมาเยือนพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อรับทราบสถานการณ์และหารือความร่วมมือในประเด็นเสรีภาพทางการเมืองและสิทธิมนุษยชน รวมถึงแนวทางในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ของรัฐบาลไทย
ในโอกาสมาเยือนของคณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเมืองประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปประจำประเทศไทยครั้งนี้ รองแม่ทัพภาคที่สี่ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าและคณะได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ว่า ปัจจุบันสถานการณ์ในพื้นที่ดีขึ้นตามลำดับ เห็นได้ชัดจากการเข้ามามีส่วนร่วมของประชาชนต่อการแก้ไขปัญหา ที่ผ่านมากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า เป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องความมั่นคง ภายใต้การปฏิบัติงานที่คำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชน และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ในฐานะหน่วยงานที่ดูแลเรื่องความมั่นคง มีบทบาทสำคัญในการแก้ไขปัญหา พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมทั้งแก้ไขปัญหาทั้งมิติงานด้านความมั่นคงและงานด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน มุ่งหวังให้ประชาชนในพื้นที่เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข บนพื้นฐานของความหลากหลายทางวัฒนธรรมค่ะ
ซึ่งก็มีคณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเมืองประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปประจำประเทศไทยนะครับจำนวน สิบสาม คนจาก สิบเอ็ด ประเทศในการเข้าพบรองแม่ทัพภาคที่ สี่ ในครั้งนี้นะครับ